ทองไทยเปิดตลาดร่วงแรง 400 บาท เช่นเดียวกับ gold spot ถูกเทร่วงหลังขึ้นทำ all time high ที่ 2,945 ดอลลาร์ แต่แนวโน้มพร้อมดีดตัวกลับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ศุกร์ 21 กุมภาพันธ์ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนงานใหม่ของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงแรงถึงบาทละ 400 บาทนะครับ ก่อนอีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับราคาเพิ่มขึ้นครั้งละ 100 บาท 1 ครั้งแล้วก็ 50 บาทอีก 1 ครั้งนะครับทำให้ราคาขายทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.20 น. อยู่ที่ 46,750 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 46,650 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 47,250 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 45,813 บาท 52 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.59 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยผู้ว่าเซ็งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งเริ่มปรับตัวลงหลังจากที่ปรับตัวขึ้นแรงแต่ 47,000 บาทนะครับ โดยเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงเล็กน้อยจากสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำแท่งนะครับ จึงแนะนำให้ชะลอการเข้าซื้อไว้ก่อนนะครับสำหรับการลงทุนรอบใหม่ก็รอให้ราคาย่อตัวก่อนนะครับถึงเข้าซื้อนะครับ โดยให้รับที่ 46,400 แล้วก็ 46,300 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 46,850 แล้วก็ 47,000 บาทนะครับขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวันนี้ก็ได้ขึ้นทำ all time high อีกรอบนะครับที่ระดับ 2,954 ดอลลาร์ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ 2,939 ดอลลาร์นะครับ โดยรวมเพิ่มขึ้นมา 5 ดอลลาร์ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาได้มีการเหวี่ยงตัวแรงนะครับร่วม 15 ดอลลาร์ โดยลงไปแตะที่ระดับ 2,925 ดอลลาร์ ก่อนจะฟื้นตัวกลับมาเคลื่อนไหวแถว 2,940 ดอลลาร์ ต้องมาติดตามกันว่าราคาจะกลับไปขึ้นไปทำ all time high อีกรอบหรือไม่นะครับทางนี้ราคา gold spot แรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของนโยบายภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็มีแรงขายทองคำไปแล้วก็แรงขายทางเทคนิคออกมาฉุดให้ราคาทองคำร่วงลงแต่ 2,920 ดอลลาร์ก่อนจะฟื้นตัวกลับมานะครับ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจแย่กว่าที่คาดนะครับ กดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ ส่วนความคืบหน้าในการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนก็ส่อแววจะไม่แน่นอนนะครับ หลังผู้นำยูเครนยกเลิกแถลงข่าวร่วมกับทูตพิเศษของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ซึ่งเป็นดังกล่าวกระตุ้นแรงซื้อในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามวันนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตและก็ภาคบริการเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 51.3 แล้วก็ 53 ตามลำดับนะครับ หากออกมาตามคาดก็จะส่งผลลบต่อราคาทองคำนะครับ เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในไทยทางไชนิ่งโกมองว่าราคา gold spot ยังสวิงในกรอบของ Bullish Diamond Pattern นะครับที่ขยายกรอบใหญ่ขึ้นออกด้านข้างนะครับ สังเกตจากวันนี้ราคาดีดตัวขึ้นทดสอบ 2,955 ดอลลาร์ก่อนจะมีการทิ้งตัวลงมาแตะ 2,924 ดอลลาร์นะครับบริเวณดังกล่าวยังสันนิษฐานว่าเป็นกรอบทรงป้านของกรอบรูปเพชรที่อาจจะมีการผิดรูปอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังมีทรงที่ดีที่สามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่ควรระมัดระวังการสวิงมาด้านล่างของขอบนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด 2,920 ดอลลาร์ที่เป็นตัว body ปิดนะครับก็จะยังไม่เสียเทรนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะดีดตัวขึ้นใหม่ได้แต่หาก body ปิดหลุดแนวดังกล่าวหรือไส้เทียนหลุด 2,912 ดอลลาร์ก็ควรระมัดระวังการพักฐานมาด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว Open Long ที่ 2,940 ถึง 2,936 ดอลลาร์เผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,928 หรือว่า 2,921 ดอลลาร์นะครับเข่งคลาส SL ที่ 2,912 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,945 2,960 แล้วก็ 2,973 ดอลลาร์ด้าน YLG ระบุว่าราคา gold spot ยังคงรักษากรอบทิศทางขาขึ้นไว้ได้นะครับแต่ต้องระวังการปรับฐานเพราะว่าใน Time Frame Day เกิด Bearish Divergence ขึ้นมานะครับวันนี้หากราคายืน 2,934 ได้แต่ยังคงดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับโดยมีแนวต้านแถว 2,947 ถึง 2,955 ดอลลาร์แต่หากหลุด 2,934 ดอลลาร์ก็เสี่ยงที่จะพักตัวนะครับโดยมีแนวรับบริเวณ 2,924 ถึง 2,915 ดอลลาร์กลยุทธ์ลงทุนให้แบ่งขายทำกำไรทองคำที่ซื้อไว้ตามคำแนะนำเมื่อคืนนี้นะครับหากว่าวันนี้ราคาดีดตัวไม่ผ่าน 2,943 ถึง 2,955 ดอลลาร์แล้วก็เสี่ยงซื้ออีกครั้งนะครับหากราคาไม่หลุด 2,924 ถึง 2,915 ตัดขาดทุนหากราคาหลุด 2,907 ดอลลาร์นะครับขณะที่ออสซิลิสแนะกลยุทธ์การลงทุนให้รอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาที่ 2,925 ถึง 2,935 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวขึ้นเช่น bullish candlestick pattern นะครับเช่น hammer หรือว่า indicator RSI กลับจาก oversold นะครับโดยมีเป้าหมายที่ 2,950 มีจุด stop loss ที่ 2,900 ดอลลาร์ส่วนจุดขายให้รอดูว่าหากราคาทะลุ 2,950 ดอลลาร์ไม่ได้และเกิดสัญญาณ bearish เช่น shooting star หรือว่า RSI divergence นะครับมีเป้าหมายที่ 2,925 ถึง 2,935 หรือว่า 2,900 ดอลลาร์นะครับมีจุด stop loss ที่ 2,965 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ ARR กลยุทธ์มองว่าเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวขึ้นหลังจากราคาไปสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับจึงมีโอกาสถูกขายทำกำไรต่อเนื่องลงมาทดสอบแนวรับด้านล่างในวันนี้นะครับแต่เนื่องจากแนวโน้มหลักยังคงเป็นขาขึ้นนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินรอเข้าซื้อตามแนวรับที่ 2,930 2,920 แล้วก็ 2,910 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,910 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาทดสอบแนวต้านที่ 2,950 2,960 แล้วก็ 2,970 ดอลลาร์ช่วงนี้ราคาทองคำยังคงต้องเกาะติดใกล้ชิดนะครับแม้ว่าราคาจะมีการขึ้นทำ all time high ใหม่ทุกวันนะครับแต่ก็มีโอกาสที่โดนเทได้ทุกวันเหมือนกันนะครับยิ่งมีการปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 3-4 วันนี้ยิ่งต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเทขายทำกำไรแล้วก็พักฐานลงแล้วก็เพื่อจะรอกลับขึ้นได้ใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะครับช่วงนี้ต้องวางแผนระมัดระวังเลยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้บริหารหรือว่านักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในไทยนะครับมาดูมุมมองการลงทุนเพิ่มเติมว่าในช่วงนี้ควรจะทำยังไงต่อไปนะครับในช่วงที่ราคายังคงมีการเหวี่ยงตัวกันขึ้นลงอย่างค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับเดี๋ยวติดตามได้ช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ